ครับ
บอกเลยฮะต่อไปเป็นวงในตำนานนะฮะ
โอ้โห ตำนานฮะ
มาแล้วฮะ
เปิดมาก็กรี๊ดแล้วฮะ
พี่ๆวงแคลช
โอเค
ว้าว
ว้าว
เราโตมากับแคลชเลยนะฮะ
ผมนี่โตมากับวงเขาด้วยครับผม
ครับผมโทษทีฮะอายุเท่าไหร่พี่บอล
รุ่นเด็ก
โอ้ถือว่าเป็นการกลับมาที่แบบโอ้โหผมดีใจมากวงนี้
โอ้โห ไอ้การกลับมาที่พี่แบงค์มาแล้ว
โอ้โหมากันเลยฮะ
พี่แบงค์พี่สุพี่ยักษ์พี่พลพี่แฮกนะครับผม
ครับ ครับผมวงในตำนานเลยนะครับ
โอ้โห
สวัสดีพี่ๆเลยนะฮะโอ้โห
หล่อกินกันไม่ลงอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
ครับผมโอ้โหขนลุกฮะ โอ้โหขนลุกฮะ
บางคนที่เตรียมมาจากบ้านอ่ะ
ครับผมพี่พลสวัสดีครับผมพี่สุมสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
พี่แฮกสวัสดีครับพี่แบงค์พี่ยักษ์สวัสดีครับเชิญเลยฮะ
ต้องเห็นนะดิ
โอ้ต้องให้มาชง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่พลบอกอย่าทำพิธีกรแทนเลย
คนมีความสุขก็อย่างเงี้ยฮะดูฮะ
เชิญเลยฮะ โอ้ อ้าวขอเสียงกรี๊ดให้กับคลาสหน่อย เดี๋ยวเชิญครับพี่ๆครับขยับมานิดนึงครับผม
ข้างหน้านิดนึง
นะครับ โอเค นะครับถ่ายรูปกันก่อนนะครับแฟนๆมายืนรอกันตั้งแต่ตี 5เลยนะครับ
เฮ้ย
โอ้ โห
รอพี่แฮกเนี่ยแหละครับผม
วงมาอย่างนี้แล้วนะครับอยากให้โปรโมทเดี๋ยวตอนนี้จะมีอะไรให้ติดตามไหมครับวงคลาส อยากสักหน่อยฮะ
เร็วๆนี้ครับเพลงใหม่นะครับเป็นซิงเกิลที่3ภายในปีนี้ นะครับ ก็ไม่เกินสิ้นเดือนมีนาครับเราก็จะได้ดูกันเพราะว่าแล้วเพลงนี้เราก็ไปถ่ายกันถึงที่คิตาคิวชูที่ญี่ปุ่นด้วย
โอ้
ว้าว
ครับ
รอดูนะจ๊ะ
<laughs> ได้ผมจะรอดูฮะ
ฝากด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆเขากลับมาแล้วให้หายคิดถึงกันเต็มที่เลย
ครับผม มี รายชื่อเข้าชิงเบสแบนด์ด้วย
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
นะครับนอกจากนั้นนะครับ พี่แฮกก็มารอดู BNK ด้วยนะครับวันนี้ นะครับผมขอบคุณค้รับ
โอ เตียโอตาตัวพ่อฮะอยู่เนี่ย
ครับ คือลงไปปุ๊บเนี่ยมายืนรอตรงนี้แทนเลยนะไม่ขึ้นไปข้างบน
เนี่ยแฟนคลับพี่แฮกอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อ่ะขอบคุณพี่ๆวงคลาสครับเดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ
ขอบคุณพี่โอแคสด้วยครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ นี่ฮะ มา ไอดอลกรุ๊ปอีก
ไอดอลกรุ๊ปอีกแล้วนะฮะ
ครับผม
โอ้เมื่อกี้บอก
โอ้โห
ไอดอลกรุ๊ปพี่แฮกหันมาอีกแล้วฮะ
หันปั๊บเลย
นะฟีเวอร์ครับ
ฟีเวอร์ครับผม ฟีเวอร์
เรารักนายตรงนี้แหละ ทำงานช่วยพวกเราด้วยนะ
ใช่
ตามติดชีวิตแคท EP ที่ 6 นะครับ บรรยากาศมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน TheGuitarMagAwards 2019
สำหรับวง Clash เป็นวงที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งวงที่ผมรักที่สุดในเมืองไทย ก็ดีใจกับแฟนเพลงของ Clash ด้วย แล้วก็ดีใจกับการกลับมา
ครับผมก็ FC พี่นะครับ
ครับ
เพื่อใจเอาไว้
อ๋อขอบคุณมากครับ
ล้อเล่นล้อเล่น
ครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันครับ ขอบคุณมากครับ
พี่ๆวง Clash ก็เป็นอะไรที่ตัวผมเอง respect เขาอยู่แล้ว แล้วก็
ครับ
รู้สึกยินดี
ครับ
มากๆที่จะมา พี่ๆได้มาช่วยกลับมาเสริมพลังชาวร็อกให้แบบว่ามีความเป็นปึกแผ่นมากขึ้น มั่นใจว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของชาวร็อก
อ๋อดีใจมากครับที่ได้คุยกับประธานบ้านเชอครับ <laughs> ข้างหลังก็จะเป็นศิลปินครับ มากหน้าหลายตานะครับ ตอนนี้เราเจออะไรพี่ๆหลาย ๆ วงแล้วครับ ยกเว้นวง Clash ครับ ยังไม่เจอครับ เพราะงานนี้ไอดอลเยอะมากเลยครับ เราก็เลยขอปักหลักดูไอดอลสาวๆกันนะครับวันนี้เราได้บัตร VI ฟรีมานะครับ เข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวก็จะไลฟ์บรรยากาศข้างในให้ดูครับ จะหมุนทำไมครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในฮอลล์ครับ
น้องสมาร์ทครับ นี่ปิ๊กจากวิชูวงซิลครับ for you ครับ พี่ฝากเชียร์พี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณ <laughs> ทำไมหมุนยากขนาดนี้
สุดยอด
นี่เป็น pic ฉลอง 15 ปีคอนเสิร์ตวงซิลครับ
15 ปีใช้ในคอนเสิร์ต 15 ปีครับ นี่หายากมากของแรก ฝากเชียร์ด้วยนะ
ขอบคุณครับ เชียร์มาเสมอครับ
สวัสดีครับจาน
คุณผู้ชมคิดว่าวันนี้เขาจะได้เจอวง Clash ไหมครับ เรียกได้ว่า แวะทุกป้ายกันเลยทีเดียวนะครับ แวะทุกคนที่เจอครับ ยิ่งไอดอลกรุ๊ปสาวๆเนี่ยเรียกได้ว่าตั้งแคมป์รอกันเลยทีเดียวนะฮะ ปกติเท่าที่เห็นในงานนะครับ เวลาศิลปินเนี่ยเขาเดินพรมแดงเสร็จ แฟนคลับก็จะตามศิลปินเข้าไปข้างในงานด้วยครับ แต่ว่าหลังจากที่วง Clash นะครับ เดินพรมแดงเสร็จครับ ไอดอลกรุ๊ปนี่ครับมาเป็นแถวๆเลยครับทางทีมงานก็เลย ประชุมกันสักพักหนึ่งครับ อยู่ประมาณ 2 วินาทีครับ ก็ตัดสินใจโอเคเราตั้งแคมป์รอไอดอลกันครับ แต่ระหว่างนั้นเราก็ไม่ได้ละเลยวง Clash นะครับ เราก็คอยดู IG Story อยู่ครับว่าโอ้ยตอนนี้พี่ๆอยู่ที่ไหนกันแล้วนะครับ มีช่วงหนึ่งครับผมเปิดเข้าไปดูครับ เปิดเข้าไปเจอ BNK48 ครับ นี่ขยี้ตาตัวเองเลยนะ เฮ้ย นี่มัน IG Story ของวง Clash หรือเปล่าเนี่ย ดูสักพักหนึ่งก็อ้อเนี่ย IG ของวง Clash ชัวร์ๆครับ โอ้โห เพราะว่ามีพี่แบงค์เดินออกมาครับ ประมาณ 0.2653 วิครับ นานกว่านั้นอยู่นานกว่านั้นอยู่ อ๋อเห็นไหมครับ ว่าวันนี้ครับไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะครับที่มาตั้งหน้าตั้งตารอดูไอดอลกรุ๊ปครับจะมีใครที่วันนี้มาเฝ้ารอดูไอดอลกันบ้างครับไปดูกันเลยครับ เห็นเฮียชอบวงไหนครับ เราก็ชอบวงนั้นด้วยครับ นี่ที่วันนี้ไปถ่ายดีตั้งใจถ่ายมาให้พี่ๆดูเลยนะครับ พอครับพอก่อนที่รายการเราจะออกทะเลไปไกลกลายเป็นรายการไอดอลไปมากกว่านี้นะครับเราขอส่งกลับไปที่งาน The Guitar Max Award กับ2พิธีกรภาคสนามของเรากันเลยไปเลย
เป็นยังไงบ้างครับพี่ทิวครับสรุป้
โอ
ภารกิจตามติดชีวิต BNK ไม่ใช่วงแคลชวันนี้ครับ
วันนี้ได้คุ้มเลยนะครับมีหลายศิลปินเลยมีวง
ใช่ครับ
Clash ด้วย
ใช่ครับ
BNK ด้วยนะครับจริงๆแล้ว
ใช่ครับตอนนี้เราก็ภารกิจของเราก็ตามหาพี่ๆวงแคลชครบทั้ง5คนนะครับ
ครับ
ทั้งพี่ผักขมครับพี่ครูแก้วพี่ไข่มุกพี่ฉลามปันแล้วก็พี่เฌอปราง
เห็นว่าได้ mini heart ด้วยใช่ไหมครับ
จะได้มีฮะโอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเลย ครับนี่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องแคลชเลยนะครับ
ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทิวมากเลยนะครับที่มาร่วมเป็นั
คร บ
พิธีกรร่วมใน EP นะครับขอบคุณพี่ทิวครับ
โอ้ยติดตามทุก EP เลยครับ
ผู้มีอุปการะคุณครับโอเคครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวถ้าผมมีงานของ The Guitar Mag อีกนะครับเดี๋ยวจะชวนมาเพราะว่าเดี๋ยวจะทำ
ครับ
The Guitar Mag Live Party จริงๆ
ครับผม
Live Party ไปที่แล้วเป็นคาสิโนวา
ครับ
เดี๋ยวจริงๆอยากให้ไปแบบพาไป Exclusive กัน
โอเค
หลายๆวงเลย
ได้ครับ
นะครับ
แล้วไปเจอกันครับ EP นี้ขอลาไปเพียงแต่เท่านี้สวัสดีครับ
ครับ โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว
ยังครับยังรายการเรายังไม่จบง่ายๆแต่เพียงเท่านี้ครับเพราะว่า EP ที่ 6 นี้ครับเป็น EP พิเศษครับเรามีช่วงใหม่ของรายการเพิ่มเข้ามานั่นก็คือช่วง News Update ไปพบกับช่วงใหม่ของรายการของเรากันเลยครับ สวัสดีครับช่วง News Update วันนี้นะครับเราจะพาไปพบกับตัวอย่างเพลงใหม่ของวง Clash นะครับที่จะปล่อย1ทุ่มตรงนะครับ1ทุ่มตรงวันนี้นะครับไปเจอกับตัวอย่างมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่และตัวอย่างหนังสั้นเพลงใหม่ของวง Clash ได้นะครับส่วนเพลงนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่แฮกด้วยนะครับที่ได้เป็น center ของเพลงนี้ครับแต่พี่แบงค์ได้บอกไว้ว่านะครับเพลงนี้เนี่ยเขียนมาให้พี่แฮกโดยเฉพาะเลยนะครับโอ้โหแล้วเพลงนี้ยังมีกิจกรรมนะครับให้ทายชื่อเพลงกันด้วยนะครับ ดูจากรูปแล้วเนี่ยเห็นพี่แฮกนั่งอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยผมก็เลยทายชื่อเพลงไปว่าเพื่อนหายเพราะเสียงไทยคุกกี้แฮ ยังไงก็ขอฝากมิวสิกวิดีโอและหนังสั้นของเพลงใหม่ของวง Clash 1 ทุ่มตรงวันนี้ด้วยนะครับ ส่วน News Update เรื่องที่ 2 นะครับ ใครที่อยากชมภาพบรรยากาศงาน The Guitar Max Award 2019 แบบจัดเต็มนะครับ พรุ่งนี้นะครับวันที่ 15 มีนาคมนี้นะครับ ก็จะมีภาพบรรยากาศนะครับมา on air ให้ชมนะครับ ทางช่อง GMM 25 นะครับ บอกเลยนะครับว่าโห ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ โชว์แต่ละโชว์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นโชว์ที่ดีที่สุดอันดับต้นๆของศิลปินคนนั้นๆเลยครับ อย่างเช่น 2P Southside เนี่ยครับผมเคยดูคอนเสิร์ตเข้ามาหลายครั้งนะครับ ผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ย มันมากครับ เป็น Southside ครั้งที่แบบโอ้โหมันสุดๆ ตั้งแต่เคยดูมานะครับ อย่าง BNK48 เองนะครับ นี่ไม่ได้อวยวงไหนเป็นพิเศษเลยครับ BNK48 เนี่ยครั้งที่มาโชว์ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเซมัสึนะครับจากการเลือกตั้งทั้ง 16 คนนะครับ แล้วก็มาโชว์นี่เรียกได้ว่าโห ผมคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นโชว์ที่ดีที่สุดอีกโชว์หนึ่งตั้งแต่ผมเคยดูมาเลยครับ เรียกได้ว่าคุณดูสิครับองศามือนะครับ เวลาเต้นเนี่ยโหพร้อมเพรียงกันมาก นี่คือเรียกได้ว่าเป็น 16 คนที่แบบ ผ่านการคัดเลือกจากแฟนๆมาแล้วนะครับ ว่านี่คือที่สุดของ 16 คนของ BNK48 นะครับ และยังมีอีกหลายวงอย่างเช่นวง Zeal เองนะครับ ผมมีโอกาสได้คุยนะเขาบอกว่าที่โชว์ครั้งนี้มันพิเศษกว่าโชว์ครั้งอื่นๆเนี่ยเพราะว่าคนที่มาดูคนที่มาชมในงานเนี่ยเป็นคนฟังเพลงทั้งนั้นครับ เป็นคนที่แบบ คนที่อยู่ในวงการน่ะ ลองนึกจินตนาการภาพถ้าเกิดเราจะเล่นคอนเสิร์ตให้คนในวงการด้วยกันดูเนี่ยเราต้องโชว์แบบจัดเต็มสุดๆเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นครับใครอยากชมภาพบรรยากาศนะครับ วันที่ 15 นี้นะครับ ก็ชมได้ทางช่อง GMM 25 ครับ หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเพจ The Guitar Max ได้นะครับ และสุดท้ายท้ายสุดครับ เราก็ยังไม่ลืมครับบรรยากาศการตั้งแคมป์รอไอดอลหน้างานพรมแดงนะครับ เราขอทิ้งท้ายตามติดชีวิต Clash หรือเปล่า episode ที่ 6 นี้ด้วยบรรยากาศการเดินพรมแดงหน้างานครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย